สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสม นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแอป Smart อสมนะครับที่พี่น้องอสมกำลังเป็นกันอยู่นะครับนั่นก็คือ การเข้าไปทำรายงานนะครับ แล้วไม่สามารถ เข้าไปทำได้นะครับ หน้าจอจะโหลดหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับไม่สามารถไปไหนต่อได้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นการจากเข้าการแจ้งเตือนนะครับ เข้าได้ก็จริงนะครับแต่เข้าไปส่งแล้วนะครับกดบันทึกส่งแล้วนะครับ มันขึ้นมาว่าไม่พบตำแหน่งนะครับไม่พบตำแหน่งสาเหตุเกิดจากอะไรครับ สาเหตุนะครับ ตอนนี้เท่าที่ทราบนะครับ จะเป็นนะครับเฉพาะเครื่องโทรศัพท์ยี่ห้อนะครับ vivo นะครับ เท่านั้นนะครับที่เป็นนะครับเท่าที่ทราบมานะครับจากพี่น้องอสมหลายๆท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิปนะครับรวมถึงใน Facebook ด้วยนะครับ ก็จะมีนะครับ ของ vivo นะครับ ของผมนะครับ ก็ใช้ vivo เหมือนกันนะครับก็เป็นเหมือนกันนะครับตอนแรกยังเข้าไปส่งรายงานได้นะครับยังแค่ หมุนหมุน ตรงตอนเข้าหน้าเมนูนะครับแต่เข้าไปทางแจ้งเตือนและสามารถส่งรายงานของเดือนนี้ได้นะครับ แต่หลังจาก เมื่อวัน ที่ ยี่สิบสี่ เมื่อวานนะครับเมื่อวานนะครับตอนนี้นะครับผมลองเข้าไปส่งรายงานแล้วนะครับ ก็ขึ้นว่าไม่พบตำแหน่งนะครับ โดยแก้ไขทุกวิถีทางแล้วนะครับ โดยผมแก้ไขทุกวิถีทางนะครับ ก็ไม่สามารถทำได้นะครับแม้กระทั่งเข้าไปยืนยันตัวตนใหม่ก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับ แล้วที่ผมมั่นใจว่าเป็นเฉพาะ vivo เพราะว่า ผมได้เข้าทดลองอีกสามเครื่องนะครับ อีกสามเครื่องนะครับ ไม่ใช่ยี่ห้อ vivo นะครับ เป็นยี่ห้ออื่นนะครับสามเครื่องที่ผมเข้าไปนะครับ สามารถเข้าไปทำรายงานส่งรายงานได้ตามปกตินะครับ สามารถเข้าไปได้เลยนะครับไม่มีการ ขึ้นว่า ไม่พบตำแหน่งนะครับ สำหรับการสังเกตนะครับ ว่าอาการที่ไม่พบตำแหน่งคืออะไรครับ คือนะครับถ้าเข้าไป ตรงที่ จี ไอ เอส ลูกน้ำยุงลายหรือ จี ไอ เอส อสมหนึ่งนะครับ เฉพาะเครื่องที่เข้าตำแหน่งไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับเป็นที่ vivo นะครับเป็นอยู่นะครับที่ผมเครื่องผมเอาเอายกตัวอย่างคือเครื่องผมเลยนะครับเครื่องผมที่เป็นนะ คือพอเข้าไปที่ตัว จี ไอ เอส นะครับ ปกติมันจะขึ้นตรงจุดที่เราอยู่นะครับ แล้วขึ้นเป็นรัศมีวงกลมนะครับ ตอนนี้นะครับ ขึ้นเป็นแผนที่โลกเฉยๆนะครับ ขึ้นเป็นแผนที่โลกที่มีแผนที่ประเทศไทยแผนที่ประเทศอื่นๆอยู่นะครับ แค่นั้นนะครับ ขึ้นเฉพาะแค่นั้นนะครับ ที่ไม่สามารถจับจุด จับหมุดได้นะครับ ว่าเราอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะครับ ส่วนเครื่องอื่นๆนะครับ ที่ผมลองเข้าไปนะครับ แล้วผมก็ลองเข้าไปใน จี ไอ เอส เหมือนกันนะครับ มันขึ้น ตรงที่เราอยู่แล้วก็วงรัศมีนะครับ ปกติเลยนะครับ เหมือนที่เคยขึ้นทุกครั้งนะครับ ปกติเลยนะครับ ถ้าโทรศัพท์ใครปกติให้เข้าไปเช็คตรงนี้นะครับ ตรง จี ไอ เอส นะครับ ว่า จุดที่เราอยู่นะ ขึ้นวงรัศมีไหมนะครับ แต่ถ้าขึ้นเป็นแผนที่โลกนะครับ แสดงว่า โทรศัพท์เรานะครับ ไม่พบตำแหน่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่า เป็นเพราะอะไรนะครับ ทำไมแอป ถึง ไม่รองรับในเครื่อง vivo นะครับ เขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวนะครับ จะค้นหาวิธีอีกทีหรือว่าจะสอบถาม ขึ้นไปทางข้างบนอีกทีนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ปัญหาที่เกิดก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน จะต้องแก้ไขยังไงนะครับ ก็คือ ให้หาเครื่อง อื่นใช้ แทนไปก่อนนะครับ ของผมมีเครื่องใช้แทนอยู่นะครับ เป็นยี่ห้ออื่นนะครับ ต้องเป็นยี่ห้ออื่นเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะ ต้องเป็นยี่ห้ออื่นเท่านั้นนะครับ ที่จะเข้าได้นะครับ ผมก็ใช้เครื่องอื่น แทนไปก่อนนะครับ ต่อจากนี้นะ ผมจะต้องใช้เครื่องอื่นแทนไปก่อน จนกว่านะครับ เขาจะแก้ไขให้เราได้นะครับ ไม่งั้น ก็ต้อง นะครับ เสียตังค์ซื้อใหม่ <laughs> นะครับ เอ้ยอันนี้ก็เหนื่อยใจนะครับ เสียตังค์ซื้อใหม่นี่มัน มันไม่เหมาะไม่ควรนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์เรายังใช้ได้อยู่นะครับ ตอนแรกนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเพราะว่าเครื่องผม เอ่อตกบ่อยหรือยังไงนะครับ เครื่องเพราะเครื่องเครื่องผมนี่ มีการหล่นบ่อยนะครับ แต่ว่าผมมีเคสป้องกันอยู่นะ แต่แต่มีการหล่นบ่อยมาก ผมคิดว่าข้างในอาจจะมีการเลื่อนอะไรในการรับสัญญาณหรือเปล่าในตัวรับสัญญาณนะครับ แต่สัญญาณเน็ตผมก็ปกตินะครับ เข้าไปใน Google Map นะครับ ก็ปกตินะครับ คือจับจุดเราได้อะไรได้ปกตินะครับ แสดงว่าการรับสัญญาณหรือการส่งสัญญาณอะไรเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ปัญหาอยู่ที่แอปนะครับ ตอนนี้ไม่รองรับ เอ่อเครื่องของ vivo นะครับ อยู่นะครับ ก็ปัญหาคือตรงนี้นะครับ นะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ ก็ ขออย่างเดียวนะครับคือขออย่างเดียวคือขอให้ข้างบนเขารับรู้รับทราบนะครับรับรู้รับทราบกับปัญหานี้นะครับว่าแอปที่ท่านอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับเครื่อง vivo ไม่สามารถเข้าไปใช้งานนะครับหรือเข้าไปทำรายงานได้นะครับ นะครับย้ำนะครับ เครื่อง vivo นะครับตอนนี้ที่เป็นอยู่นะครับที่รู้ข่าวมาสำหรับยี่ห้ออื่นผมยังไม่รู้นะครับ แต่เน้นสำหรับเครื่อง vivo นะครับและเน้น ให้ทราบด้วยนะครับว่าถ้าข้างบนรู้ข่าวแล้วนะครับโปรดนะครับ ไปจัดการให้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับอัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุด vivo นะครับไม่สามารถรับรองแอปของท่านได้นะครับอสมหลายๆคนเลยนะครับ อาจจะเป็นหลักร้อยหลักหมื่นด้วยซ้ำไปนะครับหรือว่าหลักแสนด้วยซ้ำไปนะครับที่ใช้ vivo นะครับไม่สามารถเข้าไปทำรายงานในแอป Smart อสมได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับอสมของเรานะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับกดแชร์นะครับเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกอย่างคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่บอกปัญหาคลิปที่แล้วครับกดแชร์เข้าไปในกลุ่มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ไลน์ หรือกลุ่ม Facebook นะครับหรือกลุ่มใน หมอของรพสตรพสตของท่านนะครับ เขาจะได้รู้นะครับว่าปัญหามันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับเขาจะได้ช่วยบอกข้างบนได้นะครับว่า ปัญหาอสมส่งรายงานไม่ได้เป็นตรงนี้นะครับผม และที่สำคัญนะครับ ใครที่ดูแล้วแชร์แล้วนะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ เวลาผมมีปัญหาอะไรมาแจ้งเตือนนะครับหรือว่าเขาแก้ไขได้แล้วเนี่ยแล้วสามารถทำรายงานได้แล้วสำหรับเครื่อง vivo เนี่ยนะ มันจะเด้งไปเตือนคุณเป็นคนแรกนะครับคุณจะได้รู้ข่าวก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ